สวัสดีครับผม สวัสดีพี่สุผู้สุขคนครับผม มาตามแนวทาง ลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวันพุธที่หนึ่งลาวพัฒนามันออกกันห้าศูนย์หก เลขล่าง เก้าห้า ของอาจารย์ไก่พี่น้อง หลุดหมดเลยเลขวิ่งกับหลุด จับคู่กับหลุดจับคู่กับไปบ่ฮอดไปบ่ถึง ก็มีแต่สองเก้าสามเก้าเนาะพี่น้องบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อหลุด เลขออกเก้าห้าเห็นบ่ มีแต่สองเก้ากับสามเก้า บัดเก้าห้าบัดบ่มี อืม วันศุกร์ วันศุกร์ที่สาม อาจารย์ไก่ วิ่งบนล่าง เจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดนี่สิมานำกันบ่พี่น้องสิมาตามรัฐบาลไทยบ่ รัฐบาลไทยออกเจ็ดแปด แปดหนึ่ง แปด สาม แปด สี่ แปด แปดหก แปดเจ็ดว่าได้จับยากหรอกพี่น้องเพิ่นจับให้แล้ว มาตามรัฐบาลไทยอยู่บ่ แปดเจ็ดเจ็ดแปดเนี่ย เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า รูดเอารถพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักก็รูดเอารถ มีเลขสามตัวอยู่ด้วยพี่น้องเด้อ เก้า แปด หก ศูนย์ เจ็ด ห้านี่แหละพี่น้องเลขสามตัว ส่วนตัวเน้นด้วยพี่น้อง เป็นเน้นแปดหก แล้วก็เจ็ดห้า งวดนี้เน้นให้ทั้งติดเจ็ดติดแปดเลย บ่หลายดอกพี่น้อง เก้าคู่บนล่างไปกลับ วันศุกร์ที่สามตุลาสองห้าหกแปดลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ วิ่งบนล่างเจ็ดกับแปดเพิ่นเน้นแปดล่องเจ็ด แปดหนึ่งแปดสามแปดสี่แปดหก แปดเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก เลขสามตัว เก้าแปดหกศูนย์เจ็ดห้าเพิ่นเน้นแปดหกแล้วก็เจ็ดห้าได้พี่น้องเด้อตัวกันตัวร่องเขาก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะเอาได้ด้วยกัน ถ้ามักถ้าชอบก็ได้ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักก็จัดถ้าขัดกระพานเด้อ ขอบคุณอาจารย์ในหลายครับผมเอาโชคหมานกันพี่น้องมาแรงสองทุ่มครึ่งเฮงๆรวยๆ พี่น้องก็จะเริ่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อพี่น้องเด้อ กดฟรีดอกพี่น้องบ่ได้เสียเงินดอก สวัสดีครับผม